เพื่อนกันวันติดโควิดอะค่ะจะเป็นช่องทางหนึ่งนะคะที่ที่จะช่วยให้เพื่อนๆคนไทยทุกคนนะคะก็คือก้าวผ่านตรงนี้ไปไปได้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของความรู้นะคะ ซึ่งบางทีอาจจะกระจัดกระจายค่ะก็ ตรงนี้ก็เข้าใจว่าเพื่อนๆทีมงานทุกคนตรงนี้ค่ะก็ก็จะช่วยเพื่อนๆคนไทยทุกคนให้ไปด้วยกันได้ค่ะในเรื่องของช่องทางการรับชมนะคะนอกจาก Facebook แล้วก็ YouTube แล้วเนี่ยค่ะตัว เอ เอส เองนะคะก็มีแพลตฟอร์มคอนเทนต์นะคะที่สามารถรับชมได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีทั้งตัว ดูย้อนหลังอะไรเงี้ยนะคะทีนี้ ถามว่าเราจะรับชมได้ยังไงบ้างนะคะจริงๆแอป เอ เอส Play เราเนี่ย เปิดให้บริการในหลากหลายอุปกรณ์นะคะก็คือแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าหรือว่าผู้รับชมเลยนะคะว่าจะสามารถอยากเข้าแบบไหนนะคะเช่นถ้าเกิดว่ามีมีมือถืออย่างเงี้ยค่ะก็แค่โหลดแอปพลิเคชันนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมได้เหมือนกันแล้วก็หรือว่าจริงๆทางทางเว็บไซต์เองนะคะเข้าทางพิมพ์ ดับเบิลยู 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 เอ เอส อย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเข้าได้นะคะที่เป็นที่เป็น เอ เอส Play แล้วก็ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่มี อินเทอร์เน็ตบ้านนะคะของ เอ เอส ติดอยู่ก็คือไฟเบอร์เนี่ยก็สามารถใช้ตัว เอ เอส Play Box อะค่ะที่ที่ไปกับตัว เครือข่ายของไฟเบอร์ของ เอ เอส นะคะก็สามารถตรงนั้นก็สามารถที่จะรับชมได้เหมือนกัน แล้วก็ตรง Smart ที วี เรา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 ก็มีนะคะแล้วก็เป็น Apple ที วี ค่ะ ทีนี้อันนี้ต้องต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับผู้รับชมเลยนะคะว่าว่าจะสะดวกยังไงนะคะ แล้วก็บางคนจะถามว่าแล้วเข้าไปจะดูจะดูได้ยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็ อ่าค่ะจะมีจะมีหน้านี้ให้ดูนะคะนิดนึงว่า เอ่อ เข้าไปในแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นเป็นโปสเตอร์เลยนะคะของช่องเพื่อนกันวันติดโควิดนะคะซึ่งเมื่อกี้นี้ที่ทางคุณวันชัยเล่าว่าจะมีตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงสามทุ่มนะคะซึ่งนั้นก็คือรับชมได้สดนะคะก็คือเข้าไปก็จะมีการจัดรายการเป็นช่วงๆนะคะอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดเกิดดูไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะอยากดูของเมื่อวานรู้ว่ามีคอนเทนต์ดีๆอยากดูจะทำยังไงตรงนี้เราก็จะมีคอนเทนต์ย้อนหลังขึ้นให้นะคะเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าเข้ามาก็คือสามารถรับชมได้ทั้งสองรูปแบบก็คือจะสดณเวลานั้นก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมีการจัดสดอยู่ แล้วก็ดูย้อนหลังของของวันของวันที่ผ่านมาก็ได้เหมือนกันนอกจาก ช่องนี้อะค่ะจริงๆพอเข้าไปใน เอ เอส Play เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆให้รับชมได้ด้วยนะคะจริงๆก็สามารถที่จะเลือกรับชมได้ ในการที่จะอยู่บ้านไม่รู้จะดูอะไรค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยค่ะ